ป้าก็คิดว่าหมาโจ้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยทุกคนด้วยไม่ใช่ช่วยเฉพาะป้าก็มีแบบคนมาไหว้กัน เยอะมากตอนที่ยังไม่ได้เป็นลงนะ เขาก็จะพูดกันอยู่เสมอว่าหมาโจ้ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็ได้ ค่ะสวัสดีค่ะป้าชื่อเอ็มออนประเทศกรณีอ่างแก้วป้าดูแลศาลหมาโจ้ที่นี่มา20 กว่าปีแล้วนะคะคือหมาโจ้ที่นี่ก็คือเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตระกูลวังหลีเชิญมาตั้งไว้ที่นี่ ลงที่ห้วยจุงลงนี่นะห้วยจุงลงนี่มาอย่างน้อยตอนนี้ได้100จะ180ได้นะ ห้วยจุงลงแต่ว่าเขามีเรือมาจากเมืองจีนที่ของนายท่านนะของจอซัวน่ะนะแต่ตอนนั้นนะป้ายังไม่รู้จักหรอกเพราะป้ามันก็เพิ่งจะ70กว่าใช่ไหมแต่ก็เห็นผู้ใหญ่เล่ากันพ่อแม่อะไรเงี้ยก็เล่ากันว่า จะมีตังตระกูลหวังหลีเขาก็จะมีเรือจอซัวก็มีเรือ จากเมืองไทยจากตรงท่านี้ ไป เมืองจีนจากเมืองจีนก็มาที่เมืองไทยอย่างข้างล่างเรามี อิฐ เขาก็เรียกอิฐอับเฉาที่มากับเรือทางนู้นอย่างปู่ก็มาทำงานกับท่านก็มากับเรือท่านนี้ถึงจะมีหมาโจ้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชาวบ้านที่คนที่มาทำงานกับนายท่านก็มาพักอยู่นี่มั่ง ก็ทั้งตระกูลหวังหลีคงเชิญมาคือเหมือนกับอยู่ในเรือ เห็นบอกว่า หมาโจก็ บางคนก็เปรียบเป็นว่าเหมือนกับแม่ยานาง ของไทยเราที่อยู่ในเรือ คือที่นี่เรามี3ปางมีจุยเวเนียจุยเวเนียก็ประวัติท่านก็คือตอนที่ท่านยังอายุน้อยอยู่ยังเด็กอยู่ท่านชอบขึ้นไปบนเขาไปเอาน้ำทิพย์มารักษาเด็กรักษาอะไรพอเวลามีแบบว่า ใครมีลูกเต้าแบบเจ็บป่วยอะไรหน่อยก็จะมาขอจุยเวเนีย แล้วก็ไฮตังมาก็คือเกี่ยวกับทางเรือ พ่อของท่านออกเรือ แล้วเจ้าแม่เนี่ยอยู่ที่บ้านส่งจิตไปช่วยเลยหลังจากนั้นก็เวลาคนเดินทางอะไรต่ออะไรก็จะมาหา มาไหว้ไฮตังมา แล้วมาโจ้ก็คือท่านสิ้นไปแล้วก็ขึ้นสวรรค์ ดูเวลาท่าน ใส่หมวกก็จะเป็นแบบซุยๆเหมือนกับพระเจ้าเนาะฮ่องเต้เหมือนกับฮ่องเต้อย่างเงี้ยนะก็ ฮ่องเต้ก็เขาเรียกอะไร สถาปนามเป็น เทียนโหเซี่ยบอก คือท่านก็เป็นแบบว่า ยศศักดิ์อะพอๆกับ ฮ่องเต้ คืออย่างที่ถ้าเราจะเรื่องการค้าใช่ไหมฮะเราก็ ซื้อกล้วย สับปะรด หรือว่าองุ่นถ้ามีลำไยก็ลำไยแต่ไอ้ส้มเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ผลไม้ก็อยู่ที่บางทีแบบว่าหน้าไหนที่จะมีบางหน้าที่ไม่มีแต่สิ่งสำคัญก็คือ 4-5 อย่างนี้ นะคะสับปะรดก็คือเป็นหูเป็นตาให้เรา กล้วยก็คือทำอะไรก็กล้วยกล้วยแล้วส้มมันก็ส้มก็คืออะไรอะไต่กิกคนจีนเรียกไต่กิกไต่กิกก็คือความหมายดีนะคะแล้วองุ่น ก็ มี บริวารมีลูกหลานลำไยก็มีเยื่อใย คนซื้อของเรายังไงเขาก็มีเยื่อใยเดี๋ยวก็จะกลับมาใหม่อะไรอย่างนี้ก็คือผลไม้5อย่างนี้ อาหารเซ่นไหว้ก็คือถ้านั่นเราก็คืออั่งก๋วยท้อ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ถ้าเป็นสมัยก่อน ที่พวกเรายังเด็กๆอ่ะ ที่บ้านทำกันเอง ทำอั่งก๋วยท้อก็คือต้องความหมายดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลทุกบ้านจะต้องทำอั่งก๋วยท้อไหว้หมาโจ้ ที่นี่เรามี3ปางถ้าใครมาก็จะไหว้ได้ ปางเด็กปางที่ไฮตังมาแล้วก็หมาโจ้ใช่ไหมฮะที่พูดไปที่อื่นก็มีหมาโจ้หมาโจ้ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ แต่ว่าเราเพียงแต่ว่าที่นี่เรามี3ปาง ก็จะชักชวนว่าถ้ามี ใครจะยังไงก็มา สักการะหมาโจ้ที่นี่เพราะว่าเรามี3ปางค่ะ
ค่ะ ชื่ออภัชชัดนะคะ เดชพีรธรพงษ์ชื่อเล่นชื่อต่ายนะคะ เป็นเจ้าของร้านป๋าป้าเตี้ยมซิมนะคะ ร้านนี้ก็จะขายกุ้ยช่ายนะคะ เป็นอั่งถ่อก้วย อีท้วง และกุ้ยช่ายลูกกลมทั่วไป แล้วก็มีหอยจ้อแฮกึ้น มีซาลาเปาขนมจีบ แล้วก็มีอาหารว่างอาหารตามสั่งค่ะ คือก่อนหน้าเนี่ยธุรกิจของครอบครัวเลยตั้งแต่จำความได้เนี่ยอาม่าเนี่ยเป็นคนทำกุ้ยช่ายตั้งแต่สมัยจำความได้เลยทำมาถ้ารวมปีเนี่ยเป็น 46 ปีละ ก็มาส่งต่อถึงรุ่นพ่อแล้วก็มารุ่นเราเป็นรุ่นที่ 3 แต่ก่อนเนี่ยเราเป็นโรงงานทำกุ้ยช่ายส่ง แล้วก็ขายเป็นรถเข็นด้วย ที่บริเวณแถวตลาดภูนี้ เสร็จปุ๊บพออาม่าเสียใช่ไหมคะ ทีนี้ก็หยุดทำไปช่วงหนึ่งแล้วก็ เราก็มีไอเดียว่าทำยังไงล่ะกุ้ยช่ายคือตลาดภูในดังกุ้ยช่ายอยู่แล้วทำยังไงถึงจะเป็นที่แตกต่าง และแหวกแนวกว่าที่อื่น ก็เลยทำเป็นกุ้ยช่ายคาเฟ่ขึ้นมา ก็เลยเป็นร้านป๋าป้าเตี้ยมซิมค่ะ ขนมอั่งถ่อก้วยนะคะคือเป็นขนมโบราณนะคะที่ต้องบอกก่อนว่าคนจีนแต้จิ๋วเนี่ย แบบตั้งแต่สมัยก่อนเลยเนี่ยเขาเชื่อว่าอั่งถ่อก้วยเนี่ยเป็นขนมมงคลอั่งถ่อก้วยอ่างแปลว่าสีแดงท้อแปลว่าก็คือลูกท้อกล้วยคือแป้งก็คือขนมที่ทำด้วยแป้งค่ะก็มีความหมายมงคลว่าถ้าได้ทานแล้วเนี่ยจะอายุมั่นขวัญยืนทางร้านเองเนี่ยก็นับถือเจ้าแม่ทับทิมอยู่แล้วหรือหม่าโจ้นะคะคือใครๆก็ต้องรู้ก่อนนะว่าเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยคือเป็นเจ้าแม่แห่งการขจัดทุกข์บรรเทาสุขให้กับประชาชนทีเนี้ยทางร้านเราเนี่ยเป็นประจำทุกปีเนี่ยก็จะทำอั่งถ่อก้วยเนี่ยเพื่อไปถวายท่านอยู่แล้วทุกปีค่ะก็สืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นอาม่าเขาทำมาเราก็ทำต่อไปคือทำแล้วจะเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณเนี้ย ลูกท้อเนี่ยถ้าตามที่ความเชื่อของคนจีนนะคะเขาคิดว่าลูกท้อวิเศษเนี่ยเวลาจะออกผลทีนึงเนี่ย 3,000 ปีกว่าจะออกมาคนจีนเลยมีไอเดียว่า ทำยังไงจะได้กินลูกท้อตลอดก็เลยจำลองเป็นขนมเนี่ยอั่งถ่อก้วยขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะได้กินตลอดทั้งปี สัญลักษณ์เนี่ยมีหลายความหมายมากก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่เราจะเอามาพิมพ์ยังไงแต่ที่ร้านเนี่ยใช้คำว่าฟู่แปลว่าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยซึ่งมีลายเดียวค่ะใช่ก็เหมาะกับการให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไหว้เจ้าเด็กแรกเกิดหรือไม่ก็ตรุษจีนสารทจีนคือเขาเอาไปไหว้แล้วคือเป็นความหมายที่ดีคือคนจีนเขาเชื่อไงความหมายสำคัญมากอะไรประมาณนี้ค่ะ วิธีการทำเนี่ยของที่ร้านเราเนี่ยเราใช้แป้งอยู่2ตัวคือแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันคือต้องนวดด้วยมือแล้วก็ด้วยเครื่องด้วยคือต้องใช้2อย่างเพื่อจะได้รู้ว่าแป้งเนี่ยนุ่มคือมือเราเนี่ย จะสัมผัสได้ว่าแป้งนุ่มแค่ไหนส่วนไส้เนี่ยเราต้องมีการมาผสม แล้วก็สะเด็ดน้ำเพื่อให้แห้งแล้วเพื่อทำเป็นลูกขึ้นมาแล้วก็เอามาพิมพ์มือ คืออั่งถ่อก้วยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าส่วนมากคนปกติเขาจะไม่ค่อยสั่งทานกันนอกจากว่าจะเอาไปไหว้เจ้าคือจะเป็นรูปลูกท้อส่วนกุ้ยช่ายทั่วไปเนี่ยจะเป็นรูปกลมแล้วเราก็ไม่ได้สีแดงก็คือมีสีปกติคือสีของแป้งส่วนผสมเหมือนกันแตกต่างที่ลักษณะและรูปลักษณ์ประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็ขอฝากร้านป๋าป้า เตี้ยมซิมนะคะร้านเราเนี่ยนะคะจะอยู่ทุกวันจันทร์นะคะจะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะหน้าร้านก็จะมีที่จอดรถนะคะก็สังเกตง่ายๆคือธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดพลูร้านเราจะอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะแล้วก็ขอฝากอีกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของที่ร้านนะคะคือเป็นกุ้ยช่าย frozen นะคะกุ้ยช่ายแช่แข็งก็คือตอนนี้เราจัดส่งทั่วประเทศไทยอยู่นะคะก็มาลองกันได้ค่ะ